สวัสดีครับ Aroi LukLub ภูมิใจเสนอ สิบ ร้านอร่อยในย่านวัดเกตเชียงใหม่ เตรียมพร้อมให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์สุดฟิน จากร้านเด็ดที่คุณไม่ควรพลาด ตั้งแต่บรรยากาศร่มรื่น จนถึงอาหารที่ทำให้ลิ้นเต้นระบำ รับรองว่าทุกจานจะทำให้คุณร้องว้าว และอย่าลืมติดตามจนจบเพื่อรู้ว่าร้านไหนได้อันดับหนึ่งนะครับ
ร้านอันดับ สิบ ในย่านนี้ที่ต้องไปสัมผัส คือ โรงแรมคุ้มพญา รีสอร์ทแอนด์สปา บูติกคอลเลกชัน ที่มาพร้อมบรรยากาศร่มรื่นต้นไม้ใหญ่ ทำให้รู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในสวนสวรรค์ แอร์ฉ่ำน้ำร้อน พร้อมบริการดีๆ จากพนักงานที่ทำให้คุณรู้สึกเป็นกันเอง อาหารเช้าของที่นี่ก็ยิ่งทำให้คุณตื่นเต้น เพราะมีให้เลือกเยอะและอร่อยจนต้องขอเติมอีกจาน ถึงแม้จะอยู่ห่างจากแหล่งท่องเที่ยว แต่การได้พักผ่อนในที่เงียบสงบเช่นนี้ จะทำให้คุณลืมความวุ่นวายไปได้เลย คุ้มค่ากับการมาเยือน และชวนให้ลองกลับมาอีกครั้ง Aroi LukLub พาไปชิมที่นี่แล้วรับรองว่าไม่ผิดหวัง
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ เก้า โรงแรมมอนติล้านนา ริเวอร์ไซด์สปา รีสอร์ทเชียงใหม่ ตั้งอยู่ในย่านช้างคลาน พร้อมวิวสวยๆ ริมแม่น้ำปิง ที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่ในฝัน ห้องพักกว้างขวาง เตียงนุ่มสบาย แถมยังมีอ่างอาบน้ำให้คุณได้ผ่อนคลายอีกด้วยสระว่ายน้ำใหญ่โตมโหฬารที่เหมาะแก่การชิลในวันหยุด พร้อมมุมอาหารที่มีบรรยากาศร่มรื่นรอบต้นไม้ใหญ่ ถ้าคุณอยากหลบหนีจากชีวิตประจำวัน มาสัมผัสความสงบเงียบ และบริการที่อบอุ่นที่นี่กันเถอะ การเดินทางสะดวก มีที่จอดรถเพียบ พร้อมให้คุณได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ รับรองว่าอร่อยลึกลับ ที่นี่จะทำให้คุณรู้สึกฟินจนไม่อยากกลับบ้าน
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ แปด ในย่านนี้ที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือ แมคโดนัลด์ สาขาเดอะสตาร์อเวนิวเชียงใหม่ ที่นี่มีการสั่งอาหารผ่านเครื่องที่ง่ายดาย และรวดเร็ว ไม่ต้องเสียเวลารอ แถมยังมีบริการเสิร์ฟที่โต๊ะ เผื่อใครอยากนั่งชิล บรรยากาศสบายโล่ง โปร่งแอร์เย็นสบาย พร้อมที่นั่งมากมาย ที่สำคัญมีปลั๊กไฟและ ยู เอส บี สำหรับชาร์จโทรศัพท์ นอกจากนี้ยังมีสนามเด็กเล่นให้เด็กๆได้สนุกสนาน และห้องน้ำสะอาดเอี่ยมอ่อง ที่นี่คือที่พักพิงที่เหมาะสำหรับนักเดินทางที่รอรถทัวร์ไปกรุงเทพมหานคร หรือแค่ต้องการเติมพลังระหว่างวัน ใครที่ยังไม่เคยมาต้องลองสักครั้ง รับรองว่าจะติดใจ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ เจ็ด B Samcook Home สิบหก เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ฟินที่ไม่ควรพลาด เชฟบอยจะพาคุณโลดแล่นในโลกของอาหารฟิวชั่น พร้อมเสิร์ฟ full course ที่ไม่ใช่จานเล็กแน่นอน ตั้งแต่ปอเปี๊ยะ ปูครีมชีสยัน ชีสทาร์ตมะม่วง อร่อย จนอยากจะกลับไปซ้ำอีกหลายครั้ง นอกจากนี้ยังมีบริการที่ยอดเยี่ยม ถ้าคุณไม่อิ่ม ยังสามารถขอเพิ่มได้แบบใจดีสุดๆ แถมยังมีของที่ระลึกกลับบ้านอีกด้วย บรรยากาศอบอุ่นเหมือนมาทานอาหารที่บ้านเพื่อน แค่คุณนั่งเฉยๆ ก็มีพนักงานมาคอยบรรยายเมนูอย่างใกล้ชิด เรียกได้ว่าทุกจานจัดเต็มทั้งรสชาติและความสวยงามที่สำคัญที่สุดคือ ความเอาใจใส่ของเชฟ และทีมงานที่ทำให้คุณรู้สึกพิเศษสุดๆ ต้องมาลองสักครั้ง แล้วจะรู้ว่าร้านนี้คือที่ที่คุณต้องกลับไปอีกแน่นอน
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ หก ในย่านนี้ที่เราจะพาไปชิม คือ โจ๊กต้นพยอม ร้านดั้งเดิม เปิดมา สี่สิบ ปีเต็ม ที่นี่เสิร์ฟโจ๊กหมูร้อนๆ ข้าวข้นเนียนหมูเด้ง อร่อย แบบที่ใครก็ต้องติดใจ นอกจากนี้ยังมีต้มเลือดหมู และข้าวต้มปลา ที่ช่วยให้คุณอิ่มท้องอย่างรวดเร็ว บริการรวดเร็วทันใจ นั่งปุ๊บ สั่งปั๊บได้เปิดไม่ถึงนาที เต้าหู้สดทอดกรอบนอกนุ่ม ในน้ำจิ้มถั่วรสเด็ด ทำให้เมนูนี้ต้องลองส่วนปาท่องโก๋ ก็กรอบนอกนุ่มในจิ้มกับสังขยาข้นๆ อร่อยสุดๆเลยล่ะ ที่สำคัญคือ ร้านนี้มักมีคนดังแวะเวียนมา เต็มฝาผนัง คุณจะได้ลิ้มลองอาหารเช้าที่หลากหลายและบริการที่รวดเร็ว จนคุณต้องแอบหัวเราะกับความวุ่นวายนี้ ถ้ามีร้านอร่อยไม่ว่าจะลึกแค่ไหน จะลับแค่ไหน อร่อย ลึกลับจะพาคุณไปชิม
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ ห้า ในย่านนี้ที่ไม่ควรพลาดคือ The Duke's Ping River ร้านอาหารสไตล์อเมริกันที่มีเมนูหลากหลายอัดแน่นไปด้วยความอร่อยแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะเป็นพิซซ่าแป้งบางกรอบฉ่ำเครื่อง ซี่โครงนุ่มชุ่มลิ้น หรือสลัดผักสดที่ราดน้ำซอสอร่อย จะมาเป็นกลุ่มหรือมากับเพื่อน ก็มีที่ต้อนรับทุกคนอย่างอบอุ่น พิซซ่าโฮมเมดอบด้วยเตาถ่านหอมกรุ่น รับรองว่าติดใจแน่นอน ส่วนของหวานอย่างชีสเค้กก็ดีต่อใจสุดๆ บรรยากาศหรูหรา และพนักงานบริการดีสุภาพ แถมยังมีที่จอดรถสะดวกสบาย ใครที่รักอาหารตะวันตก และกำลังมองหาร้านอร่อยๆ The Duke's Ping River คือคำตอบที่ไม่ทำให้ผิดหวัง
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ สี่ ภัตตาคารเจี่ยท้งเฮง ในย่านเชียงใหม่ที่นี่คือ สวรรค์ของคนรักอาหารจีน ไม่แปลกใจเลย ที่ร้านนี้มีคนแน่นตลอดเวลา เพราะทุกจานที่เสิร์ฟอร่อย จนต้องยกนิ้วให้ ราคาแสนสมเหตุสมผล เมื่อเทียบกับความสดใหม่ของวัตถุดิบ พนักงานยิ้มแย้ม และบริการยอดเยี่ยมทำให้รู้สึกเหมือนอยู่บ้าน อาหารเด่นที่ต้องลองมีตั้งแต่หูฉลามไปจนถึงข้าวผัดปู ที่สำคัญร้านกว้างขวาง มีที่จอดรถสะดวกสบาย เหมาะสำหรับการมาสังสรรค์กับครอบครัวและเพื่อนฝูง รับรองว่าเมื่อได้มาที่นี่จะรู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปในช่วงเวลาที่ดีที่สุด
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ สาม ในย่านเชียงใหม่ อย่างอนันตราเชียงใหม่ รีสอร์ท คือที่ที่คุณต้องไปสัมผัส ที่นี่มี afternoon tea สุดพิเศษ พร้อมล่องเรือไม้ สีน้ำตาลชื่อ น้ำใจ ผ่านสะพานสวยๆ ของเมืองอาหารก็ไม่ธรรมดา ทั้งขนมจีบกุ้ง นึ่งเห็ดทรัฟเฟิลที่อร่อยจนต้องขอเพิ่ม และเครปสีน้ำทะเลที่มีคำทำนายแอบซ่อนอยู่ แค่จินตนาการก็รู้สึกได้ถึงความฟิน พนักงานบริการดีมาก ใส่ใจทุกการบริการ จนทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นแขกคนพิเศษ นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นเด็ดๆ ที่ต้องรีบไปลองตื่นเต้นมาก ไปเปลี่ยนบรรยากาศกันเถอะ แล้วคุณจะรู้ว่าร้านนี้คือความอร่อยลึกลับที่ห้ามพลาด
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับสองในย่านนี้ที่คุณไม่ควรพลาดคือ ร้านอาหารสามเสนวิลล่า ริมปิงค่ะ บรรยากาศริมน้ำปิงสุดแสนโรแมนติก เหมาะกับทุกวัยทั้งเพื่อนฝูง และครอบครัวอาหารที่นี่มีให้เลือกมากมายอร่อย จนแทบจะไม่รู้จะเลือกเมนูไหนก่อนดี แกงเลียงเข้มข้นหอมเครื่อง เมี่ยงปลากระพงก็จัดเต็มเครื่องรสชาติเข้มข้น อีกทั้งยังมีสปาเกตตี้ไส้กรอกที่เข้ากันได้อย่างไม่น่าเชื่อ การบริการที่ยอดเยี่ยมจากพนักงานน่ารัก ยิ้มแย้มแจ่มใส ทำให้รู้สึกอบอุ่นเป็นกันเอง ที่สำคัญวัตถุดิบคุณภาพดีจัดจาน สวยงามทุกเมนู ต้องมาลองสักครั้งแล้วจะติดใจ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับหนึ่งในย่านนี้ต้องยกให้เซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตเลยค่ะ มาพร้อมกับโซนอาหารที่อร่อยสุดๆ จะเป็นอาหารพื้นล้านนา หรืออาหารไทย แบบดั้งเดิม ก็มีให้เลือกมากมาย แถมยังมีบรรยากาศเย็นฉ่ำชุ่มฉ่ำที่ทำให้คุณไม่อยากออกจากที่นั่งเลย ที่นี่มีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบาย และกิจกรรมคอนเสิร์ตที่จัดบ่อยๆ ทำให้เป็นสถานที่ที่เหมาะกับการใช้เวลาร่วมกับครอบครัว และเพื่อนฝูง หากคุณมาแล้วไม่ได้ลอง Smash Daddy Burger Food Truck ที่จอดอยู่ตรงนั้น ถือว่าพลาดมาก เชื่อเถอะค่ะ ชิ้นเดียวไม่พอแน่นอน มาสัมผัสประสบการณ์ อร่อยลึกลับที่นี่กันเถอะ
มีร้านลับอร่อยจนต้องซ่อนตัว คอมเมนต์บอกเราเลย หรืออยากให้เราย่องไปชิมร้านไหนอีก ก็บอกมา กดไลค์ กด sub กดกระดิ่งไว้ เพราะ Aroi LukLub จะพาไปล่าของเด็ดก่อนใคร